สวัสดีค่ะ หนุ่ม กรรชัย อวดรูปเที่ยวเขาพร้อมแคปชั่นสั้นๆ แฟนคลับคอมเมนต์สนั่น หนุ่ม กรรชัย อวดรูปเที่ยวเขาเมืองน่าน พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แฟนคลับคอมเมนต์สนั่นบอกครูกะปิกลับไปสอนได้แล้ว ลางานยาวเลย หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย อยากจะพักผ่อนหลังจากที่เปิดแหลกทั้งประเด็นของ The iCon และทนายตั้ม ซึ่งตอนนี้เหล่าบรรดาบุคคลที่ได้เอ่ยชื่อมานั้นต่างอยู่ในเรือนจำหมดแล้ว ส่วนตัวหนุ่ม กรรชัยนั้นก็ได้ขอลาพักผ่อนต่อเนื่องมาตั้งแต่วันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ล่วงเลยมาจนถึงวันพุธแล้วที่หนุ่ม กรรชัยยังขอพักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งดูเหมือนว่าหนุ่ม กรรชัยจะเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศหนาวที่เมืองน่าน ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้ปล่อยภาพชุดแบบจัดเต็ม หลังจากที่ได้ไปเที่ยวเมืองน่านกับเพื่อนๆ และน้องนายณภัทรเสียงสมบุญ ลูกชายแม่หมูพิมพกา ก่อนจะมีแคปชั่นสั้นๆว่า ว่าแล้วน่านไง ซึ่งโพสต์นี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ถึง 1.8 แสนไลค์ และยังมีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามด้านแฟนคลับต่างเรียกร้องให้หนุ่ม กรรชัยรีบกลับมาจัดรายการเพราะหลายๆเทปที่จัดนั้นหนุ่ม กรรชัยมักจะมีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังบ่อยๆ คล้ายกับครูเล่าเรื่องผีให้นักเรียนฟังในห้องเรียนไม่มีผิด ขอบคุณทีนิวค่ะ